สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับเป็นมหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2564 สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสี ดำ ฟ้า และขาว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 8 เลข 0 เลข 2 เลข 9 อย่าลืมนะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน นะคะเมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 108 182 189 802 809 029 021 291 298 และ 910 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 18 10 12 19 80 82 89 02 09 และ 29 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ที่คุณอยู่อาศัยนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบายนะคะ อายุคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตอายุของคนตายนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็สลิปเงินทำบุญที่ร่วมทำบุญกับคนตาย ร่วมทำบุญกับโลงศพนะคะนั่นก็คือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 13059 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 92154 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 12478 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะหรือถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน นอกจากนี้อายุของคนที่คนวันพุธกลางวันรักมากที่สุดก็เป็นสื่อนำโชคด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 64381 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หรือถ้าแม่ไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านนะคะนอกจากนี้อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 32107 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายคือสื่อนำโชคค่ะ นอกจากนี้เลขที่บัตรคิวรอหมอรอยารอฉีดวัคซีนรอเลขที่บัตรคิวธนาคารก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพฤหัส นะคะช่วงนี้ถ้าไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะถ้าอยากจะมีโชคนะคะโอนเงินทำบุญ นะคะให้กับ โรงพยาบาลเลขที่สลิปเงินทำบุญคือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 289 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้นะคะ เลขจากความฝันนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวัน ศุกร์นะคะ 14825 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากเลขจากพระราหู ถ้าคุณบูชาพระราหู เลขล็อตประจำองค์นะคะ หรือเลขเซียมซีจากพระราหู นอกจากนี้นะคะ เลขสลิปเงินทำบุญก็เป็นสื่อนำโชคในวันนี้นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์51829 นะคะ วันนี้นะคะแม่มดหน่องกำหนดจิตนะคะ เลขเด่นนี้สื่อนำโชค เลขเด่นประจำวันสำหรับนะคะฮานอย ลาว ฮานอยนะคะ รัฐบาล ออมสินนะคะ หรือเลขหุ้นต่างๆนะคะ ตามสะดวกที่คุณจะเอาไปใช้ วันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะ กับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวัน เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ